สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็เดินผ่านทุเรียนต้นนี้นะครับ ก็มาเห็นกิ่งที่อยู่ด้านล่าง ซึ่งมันเป็นกิ่งเล็กกิ่งน้อย ที่ไม่โดนแสงนะครับ ก็เลยจะมาตัดออกสักหน่อยหนึ่ง บางท่านก็ ไม่อยากจะตัดนะครับ ก็บอกว่ามันเป็นช่วงหน้าหนาวจะเข้าหน้าแล้ง ก็ไม่อยากจะตัดแต่งกิ่งทุเรียน ผมเองก็ ไม่ได้คิดนะครับ สำหรับผมก็ตัดได้ทุกเวลา แต่เราจะเลือกตัดนะครับ เราจะเลือกตัด ช่วงไหนที่ควรจะตัดออกเยอะ ช่วงไหนที่ควรจะตัดออกบ้างนะครับ วันนี้ผมก็ตัดออกไม่เยอะนะครับ กิ่งที่อยู่ด้านล่างนะ ตัดได้นะครับ ตัดได้ เนี่ยกิ่งแบบนี้นะครับ เนี่ย เก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ไม่มีประโยชน์ ตัดออก ครับ จริงๆกิ่งนี้ก็ต้องตัดออกด้วยนะครับนี่ นี่ครับ ถ้าไม่โดนแสงมันจะแห้งนะครับเนี่ยกิ่งมันจะแห้งไป นะครับ เราก็ ตัดออกนะครับ กิ่งนี้ปล่อยขึ้นมามันจะขึ้นเดี๋ยวผมตัดตรงนี้ออกนิดนึงนะครับ ตัดตรงนี้เนาะ นี่ครับกิ่งที่มัน เนี่ยไม่โดนแสงแต่มียอดอยู่นะครับมียอดอยู่ ก็ปล่อยไว้นะครับอนาคตก็ต้องตัดออกตรงนี้ นะครับ กิ่งพี่เลี้ยง ตัดออกเลย ครับ เราตัดออกไม่เยอะนะครับเราตัดออกไม่เยอะ ถือกรรไกร เข้าสวน กิ่งไหนไม่สมควรก็ตัดออกนะครับ ฝั่งนี้จะร่มหน่อยนึง ฝั่งนู้นจะแดด ทุเรียนต้นนี้ก็โดนตัดยอดนะครับ ตัดยอดเพราะ ปมลายจุดมากัดนะครับ ยอดมันขึ้นดีนะครับ ยอดขึ้นพุ่งขึ้นไป ไอ้ด้วงนะครับด้วงปมลายจุดนะครับด้วงหนวดยาวมันก็มาแทะแล้วก็ ยอดก็จะ มันขาดไปครึ่งนึงนะครับมันก็อ่อนลงมาผมก็เลยตัดเลือกเอากิ่งใหม่กิ่งนั้นนะครับขึ้นไป นะครับ กิ่งโน้นนะครับ ขึ้นไปเนาะ อีกหน่อยก็ตั้งขึ้นนะครับ วันนี้ก็เดินมาเห็น กิ่งทุเรียนนะครับ ที่อยู่ด้านล่างนะ เราก็ตัดออกนะครับ เป็นการที่ไม่แย่งอาหารนะครับไม่แย่งอาหาร แล้วก็ ออกเลยนี่นะครับ แล้วก็เป็นกิ่งที่ไม่โดนแสงนะครับ บางท่านก็ ไม่อยากจะตัดไม่กล้าตัด ทุเรียนถ้าเรา ตัดนะครับ ยิ่งตัดมันจะยิ่งออกนะครับยิ่งออกก็คือกิ่งที่มันเหลือนะครับ มันจะยิ่งแตกออกไป แต่เราต้องตัด ให้เป็นจังหวะนะครับ ตัดให้เป็นจังหวะตัดให้ถูกช่วงเนาะ ช่วงไหนที่ควรตัดช่วงไหนที่ไม่ควรตัด ช่วงไหนที่ควรตัดออกบ้างอย่างเช่นวันนี้นะครับ ที่มาเห็นกิ่งเล็กกิ่งน้อยนะครับ ซึ่งมันเป็นหน้าหนาวเนาะจะเข้าหน้าแล้งนะครับ ตัดออกบ้างนิดหน่อยที่อยู่ข้างล่างนะครับ ผมก็เห็นสองกิ่งนี้นะครับ ตัด ประมาณนี้ครับ สั้นๆครับผมประมาณ5นาทีนะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ